พระธรรมกิจการเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการกำเนิดและการขยายตัวของคริสตจักรในยุคแรกที่ชายหญิงธรรมดาธรรมดาได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นสาวกที่กระตือรือร้นของพระเยซูคริสต์และได้รับพลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ประกาศข่าวประเสริฐอย่างกล้าหาญพระธรรมเล่มนี้เริ่มต้นด้วยการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของพระเยซูตามด้วยการเทลงมาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในวันเพนเทคอสต์บรรดาเหล่าสาวกของพระเยซูที่บัดนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งสวรรค์เริ่มปฏิบัติภารกิจเพื่อประกาศข่าวดีเรื่องความรอดแก่ทุกประชาชาติในเยรูซาเล็มพวกเขาเผชิญกับการข่มเหงและการต่อต้านแต่พวกเขายังคงยืนหยัดในความเชื่อในพระเยซูคริสต์จากนั้นข่าวประเสริฐก็เริ่มแพร่กระจายออกไปนอกพรมแดนอิสราเอลเมื่อฟิลิปเปาโลและคนอื่นๆนำข่าวประเสริฐไปยังคนต่างชาติพระหัตถ์ของพระเจ้าทรงจัดเตรียมเหตุการณ์ต่างๆและนำทางผู้รับใช้ของพระองค์ในการทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ข่าวประเสริฐแพร่ขยายไปอย่างรวดเร็วแม้จะมีการข่มเหงและอุปสรรคต่างๆนานาแต่พลังแห่งพระวจนะของพระเจ้าก็มีชัยเหนือสิ่งที่ขัดขวางเหล่านั้นพระธรรมกิจการท้าทายให้เราเป็นพยานอย่างกล้าหาญเพื่อพระคริสต์ในชีวิตประจำวันของเราให้เราแสวงหาการเสริมกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนกับผู้เชื่อในยุคแรกเพื่อเราจะสามารถประกาศข่าวประเสริฐด้วยความกล้าหาญและความเชื่อที่มั่นคงพระธรรมกิจการเตือนเราให้เห็นความสำคัญของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในพระกายของพระคริสต์แม้จะมีความแตกต่างทางวัฒนธรรมและชาติพันธุ์แต่คริสตจักรยุคแรกก็ยังคงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการอุทิศตัวต่อพระคริสต์และรักซึ่งกันและกันพระธรรมกิจการเรียกร้องให้เรารับผิดชอบต่อโลกนี้ด้วยการนำข่าวแห่งความรอดในพระเยซูคริสต์ไปยังพวกเขาขยายความรักและพระคุณของพระคริสต์ไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกขอพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังสำหรับทุกคนในโลกอวยพระพรคุณครับ